คู่มือการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำนำ คู่มือการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ สำนักบัณฑิตศึกษา สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนเล่มนี้ สำนักบัณฑิตศึกษาได้ดำเนินการปรับปรุงและแก้ไขเพิ่มเติมจากฉบับเดิม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ทันสมัยและสอดคล้องกับการใช้งาน เพื่อเป็นแนวทางในการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน รวมทั้งเป็นแนวทางสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ในการตรวจสอบ เพื่อให้ข้อแนะนำนักศึกษาได้อย่างถูกต้องและเป็นมาตรฐานเดียวกัน สาระสำคัญในคู่มือฉบับนี้ประกอบด้วย การสอบประมวลความรู้และขั้นตอนการสอบประมวลความรู้ แนวปฏิบัติในการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ส่วนประกอบของวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การพิมพ์ การอ้างอิง การพิมพ์รายงานอ้างอิง และบรรณานุกรม ตลอดจนรูปแบบ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ โดยแต่ละส่วนได้มีการปรับปรุงแก้ไข และมีตัวอย่างประกอบ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นในการนำไปปฏิบัติ ซึ่งคู่มือนี้สามารถใช้เป็นแบบอย่างในการจัดพิมพ์ และจัดทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระได้อย่างถูกต้อง สำนักบัณฑิตศึกษา สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ปรับปรุงคู่มือการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระให้ได้ ที่ได้ให้คำแนะนำข้อคิดเห็น รวมทั้งเรียบเรียงเนื้อหาบางส่วน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคู่มือการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระฉบับนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องต่อไป สำนักบัณฑิตศึกษาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หน้าสารบัญประกอบด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้คือ คำนำ สารบัญ สารบัญตาราง สารบัญภาพ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก บท ซึ่งในบทที่หก ได้แก่บรรณานุกรม และต่อด้วยภาคผนวก บทที่หนึ่ง สิ่งควรรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำวิทยานิพนธ์ และการศึกษาค้นคว้าอิสระ บทที่สอง เป็นการเขียนโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ บทที่สาม คือส่วนประกอบของวิทยานิพนธ์ และ การศึกษาค้นคว้าอิสระ บทที่สี่ การพิมพ์โครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ บทที่ห้า การอ้างอิง บทที่หก บรรณานุกรม ส่วนภาคผนวกมีสองภาคได้แก่ภาคผนวกก และภาคผนวกข ภาคผนวกก คือแบบฟอร์มการจัดทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ส่วนภาคผนวกข คือจรรยาบรรณนักวิจัย รายละเอียด หัวข้อในแต่ละบท เริ่มที่บทที่หนึ่ง สิ่งควรรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษา ค้นคว้าอิสระ การสอบประมวลความรู้ หน้าหนึ่ง อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้าสาม การทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้าหก การสอบโครงร่างและการสอบวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้าสิบสี่ บทที่สอง การเขียนโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ความหมายและความสำคัญของโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้าสิบแปด รูปแบบและองค์ประกอบของโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้าสิบเก้า ตัวอย่างรูปแบบและองค์ประกอบโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้ายี่สิบหก บทที่สาม ส่วนประกอบของวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ส่วนนำ หน้าสามสิบหนึ่ง ส่วนเนื้อหา หน้าสามสิบส สอง ส่วนประกอบตอนท้าย หน้า สามสิบหก ตัวอย่างรูปแบบและส่วนประกอบของวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระหน้า สามสิบหก บทที่สี่ การพิมพ์โครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ รูปแบบการพิมพ์หน้า ห้าสิบ หลักเกณฑ์การพิมพ์หน้า ห้าสิบเอ็ด การจัดทำแผ่นบันทึกข้อมูลวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้า ห้าสิบหก ตัวอย่างรูปแบบการพิมพ์และองค์ประกอบวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระหน้า ห้าสิบหก บทที่ห้า การอ้างอิง การอ้างอิงแทรกในเนื้อหาหน้า หกสิบสี่ การลงเชิงอรรถ เพื่อขยายความหรืออธิบายความ หน้า หกสิบแปด บทที่หก บรรณานุกรม หลักเกณฑ์ทั่วไปในการลงรายงาน บรรณานุกรม หน้า เจ็ดสิบสอง หลักเกณฑ์การลงรายการแต่ละรายการในบรรณานุกรมตามระบบ เอ พี เอ หน้า เจ็ดสิบสาม การพิมพ์บรรณานุกรม หน้า แปดสิบเจ็ด สุดท้ายภาคผนวก ภาคผนวกก แบบฟอร์มการจัดทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ไลท์ หนึ่งถึงสิบสาม หน้า แปดสิบเก้า ภาคผนวกขอจรรยาบรรณนักวิจัย หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า สารบัญตาราง หนึ่งจุดหนึ่ง สัญลักษณ์ผลการสอบวิทยานิพนธ์ หน้า สิบเอ็ด กระบวนการประเมินผลการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้า สิบสาม สัญลักษณ์ผลการสอบการศึกษาค้นคว้าอิสระ หน้า สิบสาม สารบัญภาพ ขั้นตอนการสอบประมวลความรู้ ของสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หน้า สาม บทที่หนึ่ง สิ่งควรรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ เนื้อหาในบทนี้กล่าวถึงสิ่งที่นักศึกษาและผู้เกี่ยวข้อง ควรรู้เพื่อทำความเข้าใจ และเตรียมการสำหรับการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ประกอบด้วยประเด็นที่สำคัญ สี่ ประเด็นหลักคือ การสอบประมวลความรู้ อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ และการสอบโครงร่าง การสอบวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ แต่ละประเด็นแบ่งออกเป็นหัวข้อใหญ่และหัวข้อย่อย ดังรายละเอียดต่อไปนี้ การสอบประมวลความรู้ การสอบประมวลความรู้เป็นการสอบวัดความรู้ความสามารถ ในการบูรณาการสาระวิชาความรู้ต่างๆที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าและปฏิบัติ ซึ่งผู้สอบ จะต้องแสดงศักยภาพความสามารถทางสติปัญญา ให้เห็นศักยภาพด้านสติปัญญาและแนวคิดต่างๆ พร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมต่อไป สถาบันจึงได้กำหนดเป็นเกณฑ์การจบหลักสูตรระดับปริญญาโทไว้อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมีสาระสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง กรอบการวัดความรู้และปัญญาที่กำหนดเนื้อหาของทุกวิชาในหลักสูตร กลุ่มหมวดวิชาพื้นฐานและหมวดวิชาเฉพาะด้าน ทั้งนี้ให้มีการสอบข้อเขียน และการสัมภาษณ์ด้วย ข้อสอง เกณฑ์การสอบผ่าน นักศึกษาจะต้องสอบให้ได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้า ข้อสาม ระยะเวลาการสอบ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ น รวม ห้า ชั่วโมง ต่อเนื่องกัน ให้นักศึกษาเตรียมอาหารมารับประทานได้ระหว่างการสอบ ณ ห้องสอบที่กำหนดไว้ และเป็นการรับประทานอาหารเฉพาะส่วนตัวเท่านั้น สี่ ให้ยื่นคำร้องขอสอบ โดยใช้แบบคำร้องตาม วันเวลาที่สถาบันกำหนด หากพ้นกำหนดแล้วจะไม่รับคำร้องการขอสอบ นักศึกษาจะต้องรอสถาบันประกาศการสอบครั้งต่อไป ทั้งนี้ สถาบันจะจัดให้มีการสอบภาคเรียนละหนึ่งครั้งเท่านั้น ข้อห้า นักศึกษาที่มีคุณสมบัติ และดำเนินการตามขั้นตอนครบถ้วน ให้ตรวจสอบรายชื่อและนั่ง และเลขที่นั่งสอบตามประกาศของสถาบัน ข้อ หก นักศึกษาทุกคน จะต้องปฏิบัติตนตามระเบียบการสอบโดยเคร่งครัด และให้ความร่วมมือต่อคณะกรรมการการดำเนินการสอบ และ กำกับการสอบ ข้อที่เจ็ด การยื่นคำร้องขอสอบ การประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ การกำหนดวันสอบ และการประกาศผลสอบให้เป็นไปตามประกาศของสถาบัน ข้อควรคำนึงในการสอบประมวลความรู้ นักศึกษาที่จะสอบประมวลความรู้ ควรศึกษาเพื่อทำความเข้าใจประเด็นที่เกี่ยวข้องต่างๆดังต่อไปนี้ การสอบประมวลความรู้ควรคำนึงถึงประเด็นต่างๆคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ศึกษารายวิชาครบตามหลักสูตร ได้คะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ และมีความประพฤติดี หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ยื่นคำร้องขอสอบประมวลความรู้ โดยดำเนินการตามขั้นตอนที่สถาบันกำหนด หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ให้บัณฑิตศึกษาดำเนินการจัดการ สอบประมวลความรู้นักศึกษา ด้วยการสอบข้อเขียนและ หรือการสอบปากเปล่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การสอบประมวลความรู้นักศึกษาจะสอบผ่านได้ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสอบประมวลความรู้ ที่ประธานสาขาวิชาแต่งตั้ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า คณะกรรมการสอบประมวลความรู้ประกอบด้วย ประธานสาขาวิชาผู้แทนอาจารย์ประจำสาขาวิชานั้นๆไม่น้อยกว่าสองคน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก นักศึกษาที่สอบประมวลความรู้ไม่ผ่านในครั้งแรก ให้สอบประมวลความรู้ได้ใหม่อีกสองครั้ง ภายหลังจากการสอบครั้งแรกอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ถ้าสอบครั้งที่สามไม่ผ่านให้ถือว่า นักศึกษาผู้นั้นพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด นักศึกษาจะต้องชำระค่าลงทะเบียนและอื่นๆครบถ้วนตามระเบียบ ว่าด้วยการชำระค่าลงทะเบียน เรียบเรียบร้อยครบถ้วนแล้วจึงจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอสอบได้ หนึ่งจุดสอง ขั้นตอนการสอบประมวลความรู้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสอบประมวลความรู้เช่นนักศึกษา สำนักบัณฑิตศึกษา และจะต้องดำเนินการในบทบาทหน้าที่ของตน ตามขั้นตอนต่างๆ แสดงดังภาพต่อไปนี้อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระให้ประสบความสำเร็จด้วยดี นอกจากตัวนักศึกษาเองแล้ว ผู้มีส่วนสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งที่จะทำให้วิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ มีคุณภาพดียิ่งขึ้นก็คือ อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระซึ่งต้องเป็นไปตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแนวทางการบริหารเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับอุดมศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ บทบาทหน้าที่ของอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระคือ ให้คำแนะนำ ปรึกษาชี้แนะในการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระแก่นักศึกษา เริ่มตั้งแต่การทำโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระจนกระทั่ง จัดพิมพ์วิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระเป็นรูปเล่ม ฉบับสมบูรณ์ โดยสรุปแล้ว อาจกล่าวได้ว่าอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระมีบทบาทดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้คำแนะนำและคำปรึกษาแก่นักศึกษาในการทำโครงร่างวิทยานิพนธ์ โครงร่างการศึกษาค้นคว้าอิสระและการเขียนวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ข้อที่สอง รับผิดชอบ และควบคุมการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระของนักศึกษาให้สอดคล้องกับโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระที่สอบผ่านแล้ว ข้อสาม ติดตามและประเมินผลการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระของนักศึกษา ข้อสี่ ให้ความเห็นแก่นักศึกษาในการขอสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ โครงร่างการศึกษาค้นคว้าอิสระ และการขอสอบวิทยานิพนธ์ และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ข้อ ห้า เป็นกรรมการ สอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ โครงร่างการศึกษาค้นคว้าอิสระ และกรรมการสอบวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ข้อ หก ให้คำแนะนำ และคำปรึกษาแก่นักศึกษา ในการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ นักศึกษาควรเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์อย่างสูงในเรื่องที่นักศึกษาสนใจทำวิจัย และมีผลงานทางวิชาการและงานวิจัยในเรื่องเหล่านั้นเป็นประการแรก นอกจากนั้นควรเลือกผู้ที่มีคุณสมคุณลักษณะที่จะสามารถช่วยเหลือแนะนำตามที่ระบุข้างต้น ที่สำคัญคือ ควรเป็นผู้ที่มีเวลาให้นักศึกษาอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระควรมีความเข้าใจในขั้นตอน แนวปฏิบัติ กฎระเบียบ ประกาศ และข้อบังคับต่างๆ เกี่ยวกับการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การเขียนวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ทั้งรูปแบบ และข้อกำหนดต่างๆ เพื่อสามารถให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่นักศึกษาของตน จะได้ไม่เป็นปัญหาให้นักศึกษาของตน ในภายหลัง การปฏิบัติตน ของนักศึกษา หน้าห้า คู่มือการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ เมื่อแต่งตั้ง อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ และการศึกษาค้นคว้าอิสระแล้ว นักศึกษา ควรเรียนรู้และทำความเข้าใจ กับอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระโดยเร็ว หากมีปัญหาใดๆควรปรึกษาประธานกรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตร เพื่อหาทางแก้ไขทันที การขอรับคำปรึกษาจากอาจารย์ที่ปรึกษา นักศึกษาควรปฏิบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง นัดอาจารย์ที่ปรึกษา ล่วงหน้า อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ ก่อนขอพบเพื่อรับคำปรึกษา ข้อที่สอง เตรียมความพร้อมของตนเอง โดยกำหนดรายการ ข้อหารือทุกๆข้อ ที่ต้องการขอรับคำปรึกษา ข้อที่สาม รายงานความก้าวหน้าของงานวิทยานิพนธ์ ของตนเองโดยไม่ปิดบัง ข้อที่สี่ เมื่อต้องการความช่วยเหลือ ต้องรีบขอความช่วยเหลือทันที ข้อที่ห้า ขอรับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน จากอาจารย์ที่ปรึกษา อย่างสม่ำเสมอ ข้อที่หก ปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ข้อที่เจ็ด หากไม่ชัดเจนเกี่ยวกับระเบียบ ปฏิบัติใดๆ ในการทำวิทยานิพนธ์ ให้สอบถามหรือหารือกับอาจารย์ที่ปรึกษา ตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติงาน ข้อที่แปด เมื่อมีปัญหาที่อาจส่งผลต่อการทำวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระ ควรให้อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระได้รับทราบในทุกประเด็น เนื่องจากผู้ที่มีความสำคัญยิ่งในการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คืออาจารย์ที่ปรึกษานั่นเอง กล่าวโดยสรุปการทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระมีขั้นตอนสำคัญ คือการลงทะเบียน ขั้นเริ่มต้น การเสนอโครงร่าง วิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ อย่างย่อ การสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระตามแผนดำเนินงาน การสอบป้องกันวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ การจัดทำรูปเล่ม วิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระฉบับสมบูรณ์ การทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระ นักศึกษาที่จะทำวิทยานิพนธ์และการศึกษาค้นคว้าอิสระควรศึกษาเพื่อทำความเข้าใจประเด็นที่เกี่ยวข้องดังนี้ ข้อที่หนึ่ง วิทยานิพนธ์ นักศึกษาที่จะทำวิทยานิพนธ์ควรคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะของวิทยานิพนธ์ วิทยานิพนธ์เป็นผลงานทางวิชาการที่นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเรียบเรียง หรือเขียนขึ้นจาก การศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ และวิจัยอย่างลึกซึ้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือในสาขาใดสาขาหนึ่ง โดยมีการนำเสนออย่างเป็นระบบ ระเบียบแบบแผน ตามแบบแผนที่สถาบันกำหนด เพื่อเสนอเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา และการสำเร็จการศึกษาตามเงื่อนไขของหลักสูตร นักศึกษาจะทำวิจัยเป็นรายบุคคล ในประเด็นหรือปัญหาการพัฒนาของแต่ละสาขาวิชา ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการและอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ ซึ่งมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและควบคุมการทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาแต่ละคน จนแล้วเสร็จ ตั้งแต่การเสนอหัวข้อและโครงร่างวิทยานิพนธ์ ที่ประยุกต์หลักการ แนวคิด ทฤษฎี กระบวนการที่เกี่ยวกับการสร้างองค์ความรู้ การแก้ปัญหาหรือการพัฒนาตามสาขาวิชา พร้อมเรียบเรียง เขียนเป็นวิทยานิพนธ์ และตีพิมพ์ ผลงานวิจัยเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อทางวิชาการในวารสารระดับชาติ หรือระดับนานาชาติที่มี